ดีครับ
กินได้ปะปูลมว้าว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 
คุณกำลังมองหาการเดินทางแบบใหม่อยู่หรือเปล่า การเดินทางที่มากกว่าการเคลื่อนย้ายตัวของคุณ แต่ได้เคลื่อนย้ายความคิด ขยับขยายมุมมอง เพิ่มเพื่อนใหม่ เพิ่มจุดพักผ่อน และจุดพักใจไปพร้อมกัน creative journey th dot com โดยโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ สถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คือพื้นที่เปิดสำหรับรวบรวมแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ พื้นที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ทั้งจากนักท่องเที่ยว ชุมชนเจ้าของสถานที่ท่องเที่ยว ผู้ประกอบการ รวมถึงนักวิจัย และนักพัฒนาการท่องเที่ยว เพื่อเราจะได้เดินทางไปเที่ยวสร้างสรรค์ด้วยกัน เว็บไซต์ของเราเปิดไว้ให้สำหรับทุกคน ดับเบิลยู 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 ดอท creative journey th ดอท คอม หรือค้นหาคำว่าเที่ยวสร้างสรรค์ นี่คือหน้าหลักของเว็บไซต์ สามารถเลื่อนลงไปเลือกกิจกรรมที่สนใจได้เลย ใครอยากรู้จักกับแนวคิดการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ เรามีนิยามหลากหลายให้ได้อ่าน สำหรับใครที่อยากจะอ่านเรื่องราวการท่องเที่ยว เราได้รวบรวมเรื่องราวไว้หลากหลายที่ เรื่องเล่าเที่ยวสร้างสรรค์ ซึ่งนอกจากจะเป็นผู้อ่านแล้ว ทุกคนยังสามารถส่งเรื่องราวของคุณเอง เข้ามาเผยแพร่บนเว็บไซต์ของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าจากภาพถ่าย คลิปเสียง คลิปวิดีโอ ส่งเข้ามาหลังบ้านเราได้เลย หวังว่าเราจะได้ออกเดินทางเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ใครอยากไปเที่ยว อยากให้ลองคลิกเส้นทางแนะนำที่เราสร้างสรรค์ไว้ทั้งเส้นทางภูเขาและทะเล อยากให้ลองเข้ามาชม นอกจากจะได้เส้นทางเที่ยวใหม่แล้ว ใครอยากพัฒนาบ้านตัวเองเป็นที่เที่ยว เรามีกระบวนการสร้างเส้นทางให้เรียนรู้ หรือใครมีเส้นทางเที่ยวสร้างสรรค์อยากแนะนำแก่เรา เราเปิดรับอยู่เสมอ ที่ชุมชนเที่ยวสร้างสรรค์ แหล่งชุมชนคนสร้างสรรค์ เรารวบรวมเครือข่ายที่ร่วมกันพัฒนาการเที่ยวสร้างสรรค์ ซึ่งยังเปิดกว้างให้คุณได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราอยู่เสมอ สำหรับใครที่อยากแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ อยากหาเพื่อนร่วมทางการสร้างสรรค์ ล้อมวงคุยคือพื้นที่ให้ทุกคนมาตั้งวงเล่าเรื่อง สามารถเข้ามาชวนคุยและมีส่วนร่วมได้ทุกคน สำหรับใครที่อยากตั้งต้นจากความชอบและไลฟ์สไตล์ ก็สามารถเลือกได้เลย ใครชอบกิน ชอบชิล ชอบชมศิลปะ เราจัดหมวดหมู่ไว้ให้แล้ว นั่นคือกิจกรรมต่างๆบนเว็บไซต์ของเรา อย่างไรก็ตาม หากเข้าเว็บไซต์แล้วต้องการเข้าสู่กิจกรรมอย่างรวดเร็ว ก็สามารถเข้าได้ โดยเลือกกิจกรรมที่อยู่บนแถบบนของเว็บไซต์ได้ทันที ทั้งในรูปแบบเว็บไซต์และโทรศัพท์มือถือ สุดท้ายนี้ นอกจากเว็บไซต์ creative journey th dot com แล้ว เรายังมีพื้นที่สำหรับทุกคนที่ Facebook เที่ยวสร้างสรรค์ เราหวังว่าทุกคนจะได้เที่ยวสร้างสรรค์ไปด้วยกันค่ะ